The Myth Tarot สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ขอบคุณสำหรับการเข้ามาชมคลิป การกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะคะ คลิปนี้เราจะมาเช็คพลังงานกันในหัวข้อความสำเร็จที่กำลังจะเข้ามาภายใน 3 เดือนนี้นะคะ ก่อนอื่นไปเลือกหน้าไพ่ที่ดึงดูดความรู้สึกหน้าไพ่ที่คุณชอบนะคะ ถ้าเลือกไพ่กันได้แล้วสามารถกดไปฟังคำทำนายกันได้เลยค่ะ สำหรับคนที่เลือกหน้าไพ่ Children นะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานตัวตนของคุณในช่วงนี้กันก่อน คุณได้ไพ่ Three of Pentacles Eight of Chalice Three of Wands นะคะ คุณอยู่ในช่วงที่กำลังตั้งใจทำผลงาน เป็นผลงานที่คุณหมายมั่นปั้นมือมีความหวัง ทุ่มเทกับมันมากๆ จะต้องทำมันให้สำเร็จให้ได้นะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นโอกาสที่ล้ำค่า เป็นโอกาสที่สามารถเป็นจุดเริ่มต้นการสร้างเนื้อสร้างตัว การมีชื่อเสียง การได้รับโอกาสดีๆในอนาคต คุณเริ่มมองเห็นเป้าหมาย คุณเริ่มมีความชัดเจนเหมือนคนที่สามารถจุดไฟในตัว ให้มันลุกโชนขึ้นมาอีกครั้งนะคะ คุณเริ่มมีความตั้งใจอยากจะทำเป้าหมายของคุณให้สำเร็จนะคะ มีความรู้สึกว่าอยากจะเริ่มทำสิ่งใหม่ อยากจะเริ่มต้นเดินตามความฝัน เดินตามเส้นทางที่คุณต้องการ บางพลังงานอาจจะเคยอยู่ใน comfort zone นะคะ รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้ต้องดิ้นรนอะไรมากมาย สามารถอยู่สบายๆ หรืออาจจะติดความสบายก็ได้นะคะ เคยคิดอยากจะออกไปทำอะไรที่ท้าทายตัวเอง หรือว่าไปหาประสบการณ์ใหม่ๆ แต่ยังไม่เคยได้ลองทำสิ่งนั้นจริงๆ หรืออาจจะยังไม่ได้มีแรงผลักดันมากพอที่จะทำให้คุณออกไปเผชิญสิ่งต่างๆด้วยตัวเอง ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณรู้สึกว่ามันถึงเวลา มันมีโอกาส ที่ทำให้คุณได้เริ่มลงมือทำสิ่งนั้นนะคะ เป็นช่วงที่คุณอยากลองตั้งใจพยายามแล้วก็ลงมือทำ ลองดูสักครั้ง ลองเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของตัวเอง ไปในเส้นทางใหม่ๆ เป็นพลังงานของคนที่พร้อมลุย พร้อมที่จะออกเดินทาง เดี๋ยวเรามาดูความสำเร็จที่กำลังจะเข้ามาภายใน 3 เดือนนี้นะคะ คุณจะได้เริ่มทำในสิ่งที่คุณไม่กล้าและไม่เคยลอง คุณจะค้นพบเส้นทางความสำเร็จของตัวเองนะคะ เป็นเส้นทางที่คุณอาจจะเคยปิดใจ ปิดตัวเอง หรืออาจจะเป็นการเลือกไม่รับโอกาสที่อาจจะมีใครๆเข้ามาเสนอให้คุณ เป็นการเอาตัวเองออกไปพบเจอผู้คนใหม่ๆ ออกไปเจอสังคมใหม่ๆ เป็นการเปิดรับความคิดแนวคิดใหม่ๆ อาจจะเป็นการพัฒนาตัวเองนะคะ การพัฒนาจิตใจ พัฒนาความรู้ความสามารถ ทำให้คุณได้พบเจอ ได้เข้าสังคม อยู่กับคนแวดล้อมที่มีพลังงานคล้ายๆกันกับคุณ หรือเป็นบุคคล เป็นพลังงานที่คอยเป็นแรงผลักดัน ส่งเสริมให้คุณทำเป้าหมายของคุณได้สำเร็จ คุณอาจจะเคยอยู่ในสถานการณ์ที่ถูกปิดกั้น หรืออาจจะเป็นตัวคุณเองที่ยังไม่เปิดรับนะคะ เป็นลักษณะของคนที่ใจหนึ่งก็อยากออกจาก จุดเดิมๆ ออกจากกรอบความคิดเดิมๆ หรืออาจจะเป็นการกระทำก็ได้นะคะ ที่คุณอยากจะออกไปทำสิ่งที่ไม่เคยทำ แต่ว่าในใจมันก็มีความกลัว มีความกล้าๆกลัวๆ ไม่มั่นใจที่จะทำสิ่งต่างๆ ตามที่ใจคุณต้องการนะคะ หรืออาจจะเป็นการถูกปิดกั้นจากคนรอบข้าง เช่น อาจจะไม่เคยได้รับการสนับสนุน ให้เดินตามความฝันหรือว่าเป้าหมายที่คุณต้องการ อยู่ในสถานการณ์ที่คุณเองก็ไม่มีทางออก ไม่รู้ว่าจะต้องทำแบบไหน จะต้องใช้วิธียังไง ถึงจะทำให้คุณออกจากความรู้สึก หรือว่าออกจากสถานการณ์นี้ได้ ภายใน 3 เดือนนี้นะคะ คุณจะได้ออกจากสถานการณ์ที่ยุ่งยาก มีความลำบาก การได้ค้นพบตัวเอง ค้นพบเส้นทางของตัวเอง บางพลังงานนะคะ จะเป็นลักษณะของเส้นทางใหม่ที่คุณกำลังจะเลือกเดิน ความสามารถบางอย่างที่คุณกำลังจะค้นพบในตัวเองนะคะ จากการได้ลองทำ จะทำให้คุณมีความสุขกับตัวเองมากขึ้น มีความพึงพอใจในชีวิต พึงพอใจในวิถีชีวิตที่คุณเลือก วิถีชีวิตที่คุณพยายามสรรสร้าง และการได้รับการสนับสนุนจากกัลยาณมิตร คนที่มีความหวังดีปรารถนาดีให้กับคุณ สำหรับบางคนนะคะ ถ้าคุณมีวิถีชีวิตแบบ อาจจะอยู่ติดบ้าน มีภาระ ความรับผิดชอบอะไรก็ตามนะคะ ที่คุณอาจจะไม่ค่อยมีเวลาได้ออกไปเที่ยว ไปสังสรรค์ หรือว่าออกไปทำกิจกรรมอะไรก็ตามที่คุณชอบ การได้ให้เวลากับตัวเอง การดูแลตัวเอง คุณก็จะมีโอกาสมีช่วงเวลาที่ คุณได้ออกไปทำอะไรที่ตัวเองชอบ การได้ออกไปเที่ยว ไปปาร์ตี้ หรือว่าการได้ออกไปทำกิจกรรม outdoor อาจจะเป็นการซื้อทัวร์ การได้ไปเที่ยวต่างประเทศ ได้ไปเปิดหูเปิดตา ได้ไปเรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆนะคะ สำหรับชาวกองหนึ่งก็จะเป็นพลังงานประมาณนี้นะคะ สำหรับคนที่เลือกหน้าไพ่ใบที่2นะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานตัวตนของคุณกันก่อน คุณมีพลังงานของคนที่ผ่านความ ทรหดอดทน อาจจะเป็นช่วงที่ผ่านความยากลำบาก การต้องพยายามพิสูจน์ตัวเอง อาจจะเพิ่งผ่านมาเร็วๆนี้ หรือว่าอาจจะเป็นสถานการณ์ของคุณก่อนหน้านี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าตอนนี้คุณอยู่ในจุดที่คุณมีความสุขกับตัวเอง แล้วคุณก็มีพลังงานของคนที่ไม่ได้ยึดติดกับชื่อเสียงเงินทองหรือว่าสิ่งที่คุณมีอยู่ณเวลานี้ ใช้ความพยายามเพื่อสร้างความสำเร็จด้วยตัวเอง จนปัจจุบันนี้มันทำให้คุณมีความ เข้าใจในความจริงข้อนี้นะคะว่ามันไม่มีอะไรที่คุณจะได้มันมาง่ายๆ ทำให้คุณเป็นคนที่เห็นคุณค่า ทั้งคุณค่าในตัวเองแล้วก็คุณค่าในตัวผู้อื่น ณ เวลานี้คุณมีพลังงานของคนที่พร้อมที่จะแบ่งปันในสิ่งที่คุณมีอยู่ สำหรับบางคนคุณอาจจะเพิ่งได้รับความสำเร็จ มีเรื่องน่ายินดีอะไรเกิดขึ้นนะคะ แล้วมันเหมือนกับว่าคุณทำเป้าหมายแรกของคุณสำเร็จ และคุณต้องการที่จะทำเป้าหมายที่2ที่3ของคุณต่อไปนะคะ มีพลังงานของคนที่ ไม่อยากหยุดอยู่กับที่ อยากจะออกเดินทาง อยากจะเริ่มต้นทำเป้าหมายต่อๆไปนะคะ เป็นพลังงานของคนที่อยากจะท้าทายตัวเอง ท้าทายความสามารถของตัวเองไปเรื่อยๆนะคะ ความสำเร็จที่กำลังจะเข้ามาภายใน3เดือนนี้นะคะ สิ่งที่คุณลงทุนลงแรง คุณกำลังจะได้รับความสำเร็จ บางคนอาจจะเป็นสิ่งที่คุณ ร้องขอปรารถนาหรือว่าจะเป็นความฝันในวัยเด็ก ถ้าคุณเคยมีความฝันว่าวันหนึ่งคุณอยากจะมี บ้านหรือว่ามีคอนโดเป็นของตัวเอง เคยวาดฝันไว้ว่าสักวันหนึ่งคุณจะต้องมีทรัพย์สิน มีที่อยู่อาศัยเป็นของตัวเองนะคะ คุณกำลังจะทำสิ่งนั้นได้สำเร็จ ฝันของคุณกำลังจะเป็นจริง ถ้าก่อนหน้านี้คุณพยายามที่จะสร้างช่องทางใหม่ๆของรายได้นะคะ บางคนอาจจะซื้อบ้าน ซื้อคอนโดมือสอง อาจจะเอามาปรับปรุงแล้วก็ขายต่อ หรือว่าจะเป็นการซื้อเพื่อปล่อยเช่า เพื่อเก็งกำไรนะคะ ด้วยความพยายามของคุณ ความทุ่มเทของคุณ คุณก็กำลังจะทำได้ตามเป้าหมาย บางคนก็อาจจะมีโอกาสใหม่ๆนะคะ มีหนทางใหม่ๆในการสร้างรายได้ สร้างอาชีพ หรือว่าการทำให้คุณได้ต่อยอด ได้เริ่มต้น สร้างความมั่นคงในชีวิต มีความสุขสบาย ถ้าคุณกำลังพยายามทำงาน ทำโปรเจกต์อะไรบางอย่างนะคะ คุณก็กำลังจะได้รับคำแนะนำ ได้ความช่วยเหลือ ทำให้คุณประสบความสำเร็จเกินกว่าที่คุณคาดหวัง เกินกว่าที่คุณคิดไว้นะคะ คุณจะรู้สึกเหมือนทุกๆอย่างมันเป็นใจ เหมือนโชคชะตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อวยพรให้คุณได้รับสิ่งนี้นะคะ เดี๋ยวไปต่อกันที่ชาวกอง3นะคะสำหรับคนที่เลือกหน้าไพ่ใบที่3นะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานตัวตนของคุณในช่วงนี้กันก่อน คุณกำลังคิดวางแผนทำอะไรใหม่ๆอยู่ไหมคะ อาจจะเป็นเป้าหมาย การงาน การลองผิดลองถูก การใช้วิธีเรียนรู้จากคนรอบข้าง หรืออาจจะเป็นการเรียนรู้ทางอินเทอร์เน็ตก็ได้นะคะ คุณอาจจะกำลังเรียนรู้บางสิ่งบางอย่าง เรียนรู้ทักษะการพัฒนาตัวเอง สมัยนี้คุณสามารถเลือกเรียนออนไลน์ เรียนผ่านช่องทางสื่อต่างๆ เป็นพลังงานของคนที่อยากจะพัฒนาตัวเอง อยากสร้างทักษะใหม่ๆ การสร้างโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองแบบที่ไม่ได้รอคอยให้โอกาสวิ่งเข้ามาหาคุณ คุณมีพลังงานของคนที่ค่อนข้างมีอิทธิพลกับคนรอบข้าง อาจจะเป็นคนที่มีความโดดเด่น มีความสามารถบางอย่างนะคะ ไม่ว่าคุณจะหยิบจับทำอะไรก็มักจะมีคนให้ความสนใจในตัวคุณ ไม่ว่าคุณจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตาม ช่วงนี้คุณอาจจะค่อนข้างใช้ความคิดอยู่กับตัวเอง มีเป้าหมาย มีสิ่งที่คุณอยากจะทำให้สำเร็จ เป็นพลังงานของคนที่มี direction มีทิศทาง มีเส้นทางที่คุณจะเดินต่อไปอย่างชัดเจน เดี๋ยวเรามาดูความสำเร็จที่กำลังจะเข้ามาภายใน 3 เดือนนี้นะคะ การค้นพบตัวเอง การได้เริ่มลงมือทำในสิ่งที่คุณต้องการ ไม่ว่าคุณคิดหรือว่ากำลังทำสิ่งใดอยู่นะคะ คุณจะได้รับความสำเร็จ และเป็นความสำเร็จที่จะทำให้คุณมีทางเลือก มีโอกาส มีตัวเลือกมากมายเข้ามาให้คุณได้เลือกนะคะ คุณมีพลังงานของคนที่เริ่มเข้าใจว่าตัวเองต้องการอะไร แล้วก็พยายามที่จะขยายขีดจำกัด ข้อจำกัด หรือว่าความสามารถของตัวเอง เป็นพลังงานของคนที่ไม่สามารถอยู่ในจุดเดิมอีกต่อไปได้นะคะ คุณอาจจะค้นพบความสามารถพิเศษบางอย่าง หรือว่าพรสวรรค์ ความสนใจ ที่มันทำให้คุณมองเห็นอนาคต เห็นสิ่งที่คุณอยากจะเป็น เห็นชีวิตที่คุณอยากจะมี เห็นความต้องการของตัวเองชัดเจนมากขึ้นนะคะ เป็นพลังงานของคนที่จะต้องพาตัวเองออกจากกรอบเดิมๆ ถ้าคุณเคยทำงานประจำอย่างเดียว คุณอาจจะเริ่มเห็นว่าประสบการณ์ความสามารถที่คุณมี มันสามารถทำให้คุณมีรายได้ที่ไร้ขีดจำกัด ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะใช้ความพยายามหรือว่าทุ่มเทกับมันมากแค่ไหน คุณสามารถทำให้ตัวเองมีวิถีชีวิตที่จัดการเวลาที่คุณมีโอกาสจัดการสิ่งต่างๆได้ด้วยตัวเอง ความสำเร็จที่กำลังจะเข้ามานอกจากจะทำให้คุณมีความมั่นคงในชีวิตในหน้าที่การงานของคุณ ยังทำให้คุณสามารถแบ่งปันดูแลคนในครอบครัว หรือคนที่อยู่รอบๆตัวคุณได้ด้วยนะคะ จะทำให้คุณเป็นคนที่สามารถหยิบยื่นโอกาส สิ่งที่คุณได้รับความสำเร็จที่คุณได้รับ เผื่อแผ่ดูแลคนรอบๆข้างได้เป็นอย่างดีนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของการงาน คุณอาจจะมีงานที่2 งานที่3 คุณจะได้รับความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน คุณอาจจะไม่ได้มีแค่งานเดียว อาจจะไม่ได้มีแค่งานประจำอีกต่อไปนะคะ สิ่งที่คุณพยายามเรียนรู้พยายามสร้างความชำนาญให้กับตัวเอง อาจจะกลายเป็นช่องทางใหม่ๆของรายได้ที่กำลังจะหลั่งไหลเข้ามานะคะ ถ้าตอนนี้คุณกำลังเรียนรู้หรือว่าพัฒนาทักษะอะไรอยู่นะคะ ภายใน 3 เดือนนี้อาจจะทำให้คุณกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญหรือว่ามีความชำนาญในเรื่องเรื่องนั้นมากขึ้น และจะทำให้คุณได้รับโอกาสดีๆ อาจจะมีคนเข้ามาให้โอกาส หยิบยื่นโอกาส หรือตัวคุณเองอาจจะนำความเชี่ยวชาญนี้ มาสร้างเป็นโอกาสใหม่ๆ ให้กับตัวเองนะคะ ก็จะเป็นพลังงานประมาณนี้นะคะสำหรับชาวกองที่ 3 ขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ